ก่านะจ๊ะไว้เพลงเก่า
หัวใจเรนทดกดเก็บมันปวดเจ็บเสียจริงเหมือนถูกตอกน็อกนิ่งเหมือนมวยถูกชิงตำแหน่ง
ขอบคุณพี่เอี้ยงนะคะ
แซ่บดี
จบแล้วมั้งกรอ่ะ
เล่นอะไรอ่ะ
ไม่มีใครฟังเลยอ่ะ
เล่นกับใครอ่ะ
รอก่อน
เล่นกับเราหน่อย
ว้ายว่าไง
ไม่สวย
ทำไม่ไหว
ไม่สวยเลยค่ะ ไม่เห็นจะสวยตรงไหนเลย
โอ้ย
ปอย
นั่นพูดเลยแหกปากนะ
เอา น้องปอยรับรางวัลกูแทนได้
เออ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
มา
สอน
ขอบคุณนะคะ
กูไม่รู้จะหึงยังไงสอนรามเขาไม่ชอบแบบนี้ถอยไปค่ะอีพยูนถอยไป
กูแทนเขา
สอนรามทำไมทำอย่างนี้
ครับ ได้ไหม
หัวใจเรนทดกดเก็บ
แถวเจไอไปเล่นลิเก
มันปวดเจ็บเสียงจริง เหมือน
อันนี้กำลังจะไปอาบหรือไปอาบมาแล้ว
อาบมาแล้วค่ะอาบมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อีนี่เขาแต่งธีมอะไรเนี่ย
ช่ำแต่น้ำอาจจะเหม็นเน่าไปสักนิดนึง
ครับ
น้องปอย
รอก่อนนะ
โห แม่เดี๋ยวหนูจ้าง20ให้หนู200ก่อน น่ะหนูยืนเฉยๆเลยเนี่ยฉากเนี้ย
ขอบคุณพี่โจนะคะ
ขอบคุณครับ ใจเย็นๆนะเชนสาบู
ขอบคุณครับ
โห
ร้อง
อีพยูนถอยไป
ครับ
นี่ มึงไปยืนใกล้ๆเดี๋ยวมึงก็เป็นคนแคะหรอก
อุ้ย
กูคู่
แรงมาก
หันมาทางนี้
อีป้านี้แรงมาก
นี่คู่แข่งไอซี่นะคะ
ใคร
อ้วกสิ
น่าเกลียด
ไปได้แล้วเชนสาบู
เจ้าพี่
มาทำไมเนี่ย
เป็นใครเนี่ยฮะ
ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
ถึงนี่ไงสมุทรสาคร
สมุทรสาคร หัวใจทนกดเก็บ
ร้องใหม่
มันปวดเจ็บเสียจริง
หวานไหมนะ
เหมือนถูกศอก นอกนิ่ง
อะไรคือศอก
เหมือนมวยถูกชิงตำแหน่ง พี่มาพนอ
ไป
พะเนา
มีอะไรกันไหมคะ
อยู่กับ อีข้าวนอกน้ำทำไม
นี่
พี่ไม่มาหา
เชนสบู
มาปล่อยให้หน้าน้องแห้ง ไปยอดชายควายเหล็ก
โอ้
ไม่
เฮ้ย
โห
เลือกนา
เป็นควายเลยเหรอ
ใช่
อะไรมันแปลว่าอะไรอ่ะ
ควายเหล็กอะ
พูดจาดีๆนะ
มันแปลว่าอะไร
ไม่รู้จักแล้วควายเหล็กอะควายเหล็กอะ
พูดช้า
ควายเหล็กไงที่เขาไถนา
ๆอ๋อรถไถ
เขาเรียกควายเหล็ก
คูโบต้าคูโบต้า
เออรถไถรถไถ
พอยอดชาย
ไม่โฆษณา
ควายเหล็ก ไม่เลือกนาเล็กนาน้อย
ให้เขาซื้อสักวัน
เห็นนะ ในใหญ่ก็ไทยบ่อยรู้ไหมน้องคอยส่วนแบ่ง
กลับไปก่อนเชนสบู
พี่มาแอบไทย
ไป
ชายเดียวไม่เลือกไฟเขียวไฟแดง
เอาไปเก็บเชงชาบูมาได้ยังไงเนี่ย
เราไม่ ชอบ ฉันไม่ยอมเลยค่ะ
ไป
ไม่ได้ ไม่
กลับไปซะ
อย่าห้าม
พยาบุรุษ
อะไรจ๊ะ
สุดที่รัก
หวานเจี๊ยบ
หวานมาก
ว่าไงจ๊ะ
ขอเปรียบพี่เป็นนาง
ไม่ต้องห้าม
ไถ นาทำไมพี่ไม่ กลับไปหา ถึงปล่อยให้นาเขาแห้ง
อย่าห้าม
ที่ปล่อยให้นาเขาแห้งหรือว่าพี่แกล้งไม่ไปหา
อย่าไปว่าเขา
จึงปล่อยให้แห้ง เขาเลยราเลยกลายเป็นนาหน้าแล้ง
ลืมตาก่อนเถอะ
สำหรับควาย
อย่าพูดเรื่องจริงสิ
อยุธยาเขาชอบที่นาพื้นใหญ่
เดี๋ยว stop ค่ะน้องปอย
อะไรคะ
เอาใหม่ ร้องใหม่ อันไหนใหญ่อันไหนเล็ก คนดูที่สมุทรสาครเขาดูรู้ ร้องใหม่ค่ะร้องให้ชัดเจนด้วย
เขาชอบที่นาพื้นใหญ่
ว้าว
กล้องซูมมาเลยซูมมา
น่าเกลียด
อ้าวตัวใหญ่ไง
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โห
นี่ตากล้องรีบซูมเลย
ดูสิเขาซูมใครซูมกูเปล่า
เออใหญ่สุดแล้วเนาะ
ใหญ่จริง
โอ้โห
นั่งดีๆนะ
นี่อย่านะอย่าซูมเลย
ทำไม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไอมันคิดว่าเป็นบินลาดิน
โอ้ย
โอ้โหแย่มาก
หัวหน้าค่ะ
เดี๋ยวเพจปลิว
ทำไม
เขาชอบที่นาพื้นใหญ่ รถไถ สนุกไถถูกใจเมื่อคืนยังไถ เกือบแจ้ง
โอ้โห
เลยปล่อยให้ไถ ตั้งหลายรอบพี่แบงค์เขาชอบออกแรง
ชื่นใจ กลับไปก่อนนะครับแม่
กลับไปเถอะ
นกเพนกวินเลย
น้องจงหยุดพูดเล่นเมื่อเห็น พี่เป็น ควายเหล็ก แม่นาใหญ่
แน่
นาเล็ก
และ
เออ
บอกว่าไม่เล็ก ไม่
นาเล็ก
หนูไม่เล็กนะคะ
ไม่รู้ไม่เชื่อหรอก
ไม่เล็ก
ก็เห็นอยู่ว่าตัวเล็กเนี่ย
ก็ใช่ไงไม่ใช่คนตัวเล็กเท่าไหร่นะ
เออ
เออ มาพูดเบรกรุนแรง
นี่
ไม่ต้องมาเยื้อ
ทำไม
มาแย่ง จงหยุดแข่ง บ้าคลั่ง
เจ้าพี่
ทันไทยของพี่ดีทุกครั้งก็เพราะกำลังที่แข็ง
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจเลย
แม่นาเล็ก นาใหญ่
เวลาเขาบอกนาใหญ่องค์หญิงต้องเชิดไว้ค่ะจะน้อยหน้าไม่ได้
อ่า
ไม่นาเล็กนาใหญ่ไหมค่ะ
อ่ะ
แม่นาเล็ก นาใหญ่
โชว์สรรพคุณน่าดู
ต้องเชิดไว้ค่ะน้อยหน้าไม่ได้นะคะ
ตัวฉันใหญ่กว่าอยู่แล้ว
พี่จะขอให้สัญญา จะไถเร็ว หรือไถช้า ก็อย่าเพิ่งว่าเพิ่งแช่ง
เจ้าพี่
พนาใคร ใหญ่แปลก สอนรามไทย แหลก
เฮ้ย
ทุกแปลง
เอาแล้วครับไม่รู้ว่าจะได้ไหนถูกเลย เอา เฮ้ เฮ้ย เฮ้ยโห ด้วยความฉลาด เฮ้ยตามมา เฮ้ย เอา เฮ้ มาแล้วครับ จันจิราพยายามหนี
ช่วยผมฉันด้วย
จันเชงสองปูก็พยายามวิ่งตามเฮ้ยตึ๊ด ตึ๊ด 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 โอ้โห ทำท่าเหมือนหนังจีน
จัน จีรา
โอ้โหจำมาเลยครับเฮ้ยปึ๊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 บ
แล้ว หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง ขอบคุณครับเสียง